สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พ่อเบ้นพาเด็กๆมาเที่ยวที่ Monster Aquarium Pattaya นะวันนี้
ตื่นเต้นมากเลย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะว่าข้างในมีอะไรให้เราดูบ้าง ตอนนี้แม่ฝนกำลังซื้อซื้อตั๋วอยู่นะ ซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้าอยู่ โอ
คุณพ่อมีปลาสะโดด้วยนะ
้ ใช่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  ไหน โอ้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ เดี๋ยวรอรอแม่ฝนแป๊บหนึ่ง
โอ้ น้ำเพชรน้ำเพชรลุงน้ำเพชรลุง น้ำเพชรลุง
เดี๋ยวออกมาค่อยซื้อครับ ไป ไปเข้าไปเลย ไปเลย พี่เพชรไปเลย น้องใดเดินนำเลย ไป อุ้ยปลาอะไรอ่ะ โอ้นี่ปลาแรดหรือเปล่า นี่ปลาแรดหรือเปล่า
ห้ามขอห้ามพูด
อันนี้ปลาแรดหรือเปล่า น้องๆ ดูทางนี้ดิ นี่พอเราเข้ามานะ เราเดินตรงเข้ามาเราก็จะเจอกับปลาแรดเลยนะน้องๆ อันนี้เป็นปลาคาร์ฟ ให้อาหารได้ด้วย ให้อาหารก็ โอ้งูงูงู น้องมีงูงู
ด้วย
อันนั้น อันนั้นตัวใหญ่สุด น้องๆดู โอ้ น่ากลัวมากเลย
คุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อดูทางนั้นหัวใจ
ไหน โอ้พ่อเบนเห็นแล้ว พี่เพชรเห็นงูตัวใหญ่ยัง
ก็จะไปจับงูกันเถอะ
นู่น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 
จับงูนี่มา
ได้
นะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
เขาเขาให้จับงูด้วย
เขาให้จับงูด้วยเหรอ
ใช่มา
ไปก่อยดู ตอนนี้ก็มีนกแก้วนะครับอุ้ย นกแก้วตัวนี้หลับครับน้องๆ อุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย จับได้ จับได้
ได้สามสิบบาท
เอ้ย ไม่จับ ไม่เอา ไม่เอา สามสิบแปดประจับแล้ว แบเดินดู เดินดู อันนี้เป็นปลา ปลาทับทิม อันนี้เป็นปลาทับทิม ไป เมื่อกี้พ่อเบ้นตกใจหมดเลยนะ นกแก้ว เราไปแกล้งเขา เขากำลังหลับอยู่
ต้องให้ปลาสอง
เดี๋ยวดูเด็กๆเอาอาหารให้ปลาคาร์ฟนะครับน้องๆ อ้าวเอาเลย จุบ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  จุบจุบโคตรไวโคตรไวโคตรไว <laughs> เออโคตรไวพี่เพชรเอาลงต่ำๆอย่าไปเทอย่างนั้นกะ
ไม่เด่นให้เราด้วยเหรอ
เอาลงต่ำๆครับ ว้าวว้าวว้าว
ไอโมไม่กลัวเลย
ไดโมไม่กลัวไดโมเก่ง ไดโมเก่งมากครับ ว้าย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรเมื่อกี้ปลาดีดอีกแล้วน้องๆ ไม่เป็นไรครับ หมดหรือยังหมดหรือยัง ของพี่เพชรหมดแล้วไป หมดแล้วไปหมดหมดแล้วไปคืน ลิงกระรอกครับน้องๆน้องๆเห็นลิงกระรอกหรือเปล่าโอ้ยน่ารักจังเลย มาแล้วลิงกระรอกมาแล้ว
กระจายน่ารักห้ามจับ
น้องๆเห็นน้องเขาหรือเปล่าน้องเขากินน้องเขากินข้าวโพดนะโอ้ยน่ารักจังเลย สวัสดีครับ ลิงกระรอกนะน้องๆโอ้ยน่ารักจังเลยเดินเดินมาเล่นกล้องด้วย เดินมาเล่นกล้องด้วยน้องๆน่ารักมากเลย โอ้ย น้องๆนกเขาแมว นกเงือกก็มีนะครับ ดูตัวนี้เดี๋ยวพ่อเบนซูมให้ดู น้องดู อ่าเขาหันหน้าหนีด้วยอ่ะ เขาหันหน้าหนี นี่ฝั่งนี้ก็มี นี่เดี๋ยวดูเด็กๆเอาอาหารให้
ค่อยๆเอาให้
แบ่งกันแบ่งกันอย่าแย่งกันครับ
ใจพูดระวัง ถ้าเกิดว่าหักคอนี่มันจะโดนเลย
อันนี้คือตัวเมียแคทนะน้องๆ เดี๋ยวพ่อเบนหาเมียแคทนี่ไงอยู่ข้างล่างเอ้ยเอ้ยวิ่งออกมาแล้วมาแล้ว ออกมาแล้วมาเร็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 ว เมียแคทครับไป อันนี้ตัวอะไร นี่เมีย เมียแคทเหมือนกัน prairie dog อุ้ยแมวไม่มีขน แมวสฟิงค์ครับน้องๆไม่มีขนเลย
ตัวมันอยู่ตรงไหน ไม่ดูมันแข็ง
ไหน
ดูตัวนั้น
โอ้ยหนู
เหมือนที่นะเหมือนที่ ตรงอันนั้น้
โอ
อันนั้น
น้องๆน้องๆดูตัวนั้นนอนแข็งเลยน้องๆดู
อันนั้นคือหนู
ไอ้นี่ครับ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 
แม่
น้องไดเรียกให้ไปดูตัวอะไรดูดิ อุ้ยเม่น เด็กๆถ้าเข้าไปในป่าอยู่ใกล้ไม่ได้เลยนะครับมันจะดีดหลังขนเม่นของมันนะมันจะดีดใส่เราเลยนะ อันตรายมากเลยตัวเนี้ย ไป
อันนี้
นี่ตัวอะไร
เลส
แรคคูน ตัวแรคคูน แรคคูนที่มันตดเหม็นๆอ่ะ อู้แม่ตอนนี้ก็จะมีโอ้ยลิงน้อย
อยากอยากคืออาหารอยากได้มันจะอุ้ย อ่าอ่าค่ะค่ะ
อ่ะไปซื้ออาหารก่อน อ่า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  อ่ะคนละอันไปคนละอันพี่เพชร ไปซื้ออาหาร
เอาซื้ออาหารก่อนเร็ว อุ้ยควาย น้องๆทำไมควายฟันเป็นแบบเนี้ย ว้าว โอ้ยน่าสงสารจังเลยเขาต้องป่วยแน่ หรือเป็นพันธุ์ของเขา อ๋อควาย ควายแคะครับน้องๆ ควายแคะดูหน้าควายแคะ น้องดู ควายแคะ น้องใดให้อาหารแพะ
ฟันมันเหยินฟันมันเหยิน
พระเจ้าเป็นเป็นควายแคะครับลูก เป็นพันธุ์ของเปิ้ลอะไรเอาเอาแง่ให้เลย ลูกเอาแย่ให้เลย
น้องไดแครอทครับ
เออ น้องใดเอาให้ควาย
น้องไดเอาย่าให้ตัวนี้ตัวนี้
นี่เดี๋ยวพ่อเบนเอาให้
มานี่
เออนี่เอา
แล้ว
จริงไหมฮะ
โอเค สัตว์มีหลากหลายชนิดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะเนี่ย มีม้าแคะ
ได้ก็เหรอว่ามันคุยน้องกายใส่เด้อ
<laughs> น้องๆน้องๆดูบัวตัวนี้นะ เดี๋ยวพ่อเบนจะเอาให้นะ เขาทำทำตาถลนใส่พ่อเบนด้วยน้องๆดูโอ้โห เจ้าบัวน้อย เป็นบัวแคะแน่นอนเลย เขากินแครอทนะ อ๋อเออเขาร้องอ่ะ ครับไปเข้าไปข้างใน เราเข้ามาเราก็จะเจอลิงนะครับน้องๆโอ้
โอ้
ไปเลยไปเลย ไปแล้วน้องลิงหนีเราไปแล้ว อันนี้ตัวอะไรอุ้ย
เดี๋ยวมันจิกกัน
เออคล้ายๆนกกระจอกเทศเลย อันนี้อะไรอันนี้ปลาอะไร
ปลาเล็ก
นี่ต้องดูต้องดูดูข้างใต้นี้อืม
เนาะ
อุ้ยนู่นตัวใหญ่อยู่ข้างในนู้นนะน้องๆ
ไหน โอ้โหโคตรยอนเขาบอกว่ากรุณาอย่ายื่นมือลง
ตัวใหญ่อยู่ข้างในนะครับ ไม่เห็นน่ะ
ห้ามยื่นมือ
มองไม่เห็น
อุ้ยตัวนั้นปอปอปอ
ครับครับ
มาดูฝั่งนี้ นู่น
ไหน
มามีตัวใหญ่มาก
โอ้โห นู่น เห็นแล้วอยู่ข้างในตัวใหญ่
นู่น
ไปพี่เพชรไป เฮ้ยลิงตัวนี้น่ารักมากเลย ลิงตัวนี้น่ารัก ครับครับครับ โอ้โหปลาฉลาม พี่เพชร ปลาฉลาม เอาตกปลาตกปลาเร็ว มาเดี๋ยวให้น้องไดตกปลาครับ มาน้องๆเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดูนะ ตัวแปลงแปลงเบสให้ลูกก่อน เอาทีละคนเด้อเอาทีละคนเอาพี่เพชรก่อน เอาพี่เพชรก่อนพี่เพชรเดินเดินเดินขึ้นมา เพชรเดินขึ้นมา เอาละครับพี่เพชรหย่อนแล้ว หย่อนอย่าแกล้งครับหย่อนเลย หย่อนลงไป หย่อนเลยหย่อนเลยโอ้ยกินแล้วกินแล้วปลากินเบ็ดแล้ว เออเอาแต่น้องใด เอา เดี๋ยวพ่อเบนทำเอาหนึ่งหย่อนเลยเด้อตกเลยเด้อเอาไป โอ้ยโอ้ยกินแล้วกินแล้ว เออไปเอาเบ็ดไปคืน ไปอันนี้นกอะไรเนี่ย หงขาวก็มีนะ ว้าวหันหน้าออกมาแล้วไปพี่เพชรไป อุ้ยเต่า น้องๆเต่าเต็มเลยครับ
เขาเรียกว่าสาม
อันนี้ปลาเทพา ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าน้องๆ อยู่ข้างข้างใต้นะครับ นี่คือปลาเทพานะ บ่อนี้เป็นบ่อเต่านะ เต่าเต็มเลย โอ้ นี่ วันนี้พ่อเบ้นพาเด็กๆมาเที่ยวที่ Monster Aquarium อยู่ที่พัทยานะ พ่อเบ้นมาเที่ยวพัทยานะครับ พาเด็กๆมาเที่ยว วันนี้เป็นวันที่สองละ เดี๋ยวเรามารอติดตามนะว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างวันนี้
Okay.
นี่ที่แรกนะครับ Monster Aquarium
เจอคาปิบาร่า
โอ้ลิง
เนี่ยเหมือนคาปิบาร่ามากเลย
เหมือนเหมือนตุนเลย
น้ำเพชรน้ำเพชร ดูใต้ดิ
ไหนไหนไหน
นี่น้ำเพชรดู
เออนอนเขานอนอย่ายุ่งเขา ไปเดินอ้อมไปเร็ว
ไหนไหนเขาบอกว่าจะเป็นตัว
โอ้ยลิง
เจ็บจึ๊ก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 
ลิงกังดำนะน้องๆ อันนี้อย่าเข้าใกล้เลยนะ เดี๋ยวมันจะกัดเราเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพ่อเบนซูมให้ดู
จึ๊ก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 
อันนี้ลิงอะไรเนี่ย
ขอมือหน่อย
อ้าวอ้าวอ้าวไปไปไปหาแม่ฝนเร็ว
เออ
เพชรเขาบอกว่าอย่าเอามือเข้าใกล้
เอาเราต้องไป
อ้าว หนูไม่รู้เรื่องเลย
แล้วขอมือ
เดี๋ยวก็มือขาดหรอกไป
ฟันมันไม่แหลมมันว่านี้คืออย่างคาปิบาร่า
ไหน
อืมไม่ใช่เหลือง
พังพรแอฟริกา นี่นอนอยู่ พังพรแอฟริกานอนอยู่ครับ สัตว์มีเยอะมากเลย โอ้อันนี้ตัวอะไร
หมู
อีเห็นเผือกครับ อีเห็นเผือกนอนอยู่
อุ้ยอันนี้คือใจละลาย
อันนี้อ้นนะเนี่ย ตัวอ้นนะเนี่ย ตัวอ้น ตัวอ้นที่เขาเอาไปกินกันนะเนี่ย น่ารักมากเลย
โอ้ยป้าอันนี้หนูใจละลายเลย
โอ้ย หนูฮิปโป
เข้าไปได้
ครับครับลูก
ผมเห็นตัวนั้นอะไอแม่น่ะ
นี่หนูฮิปโป ไหน
ตรงนั้นอะ ไอที่มันเป็นสีดำๆอะ
โอ้ เม่นอีกแล้ว เจอเม่นอีกแล้ว
อันนี้ไม่
เม่นต้นไม้ หรือเม่นบราซิลนะครับ นอน สัตว์พวกนี้พ่อเบนว่าเขาน่าจะตื่นตอนกลางคืนนะ แล้วก็กลางวันเขาก็นอนนะครับ ต้องได้ดูเลย
ไม่จาบีบาร่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่คาบีบาร่าอุ้ย ต้องได้เม่นตัวใหญ่ ต้องได้ นี่ ดูเม่น ได้ ว้าว อันนี้อันนี้เม่นยักษ์แอฟริกานะน้องๆ อยู่ข้างในนู่น นู่น
เออินเดีย
ตะโขงอินเดีย
ตะโขงอินเดีย
ปากมันจะแหลมนะครับน้องๆ มาดูจระเข้นี่ที่น้องใดอยากดูอ่ะ นู่น อุ้ยหางเขาหายไปไหนอ่ะ น้องๆดูจระเข้ไม่มีหาง
หายหาย
หางหาย
หาง
จระเข้หน่อยไดโน
ไม่เหมือน
จระเข้หางหาย
อ๋อ น้ำจืดจะมามีหางไหมอ๋อ
จระเข้ หางกุดแต่กำเนิดมีกะจระเข้อะไรไม่มีหาง
อ๋อแต่อันนี้หางมัน
แม่ฝน อ่านู่นนะตัวนู้นไงมีสองตัวตัวนู้นเขามีหางเห็นไหมตัวนู้นเขาตัวเล็ก
อ๋อเอ็นดู
ไปไปต่อ งูตัวเบ้อเริ่มเลย
พญานาคแม่ข้างหลัง
น้องๆดู
แม่ข้างหลัง
โอ้โห งูเหลือมไทเทเนียมครับกำลังยกหัวอยู่
ได้ได้ดู
น้องดู เฮ้ยเดี๋ยวมันจะหันแน่มาโชว์เขาแน่ฮะ อุ้ย น้องดูอู้ยพอเป็นมือสั่นแล้ว
ดูนะ
โอ้อันนี้ยิ่งใหญ่นะเนี่ยตัวใหญ่
โอ้โห ลิ้นต้องมันเล็บลิ้น
ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย
มันว่าข้างหลัง
โอ้โหอันนี้ซ้ำอันนี้ยิ่งน่ากลัว อีกัวน่าเขียวครับ
งูเหลือมไทยเทียมเนี่ย
นี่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 อันนี้กับงูนี่
ถ้าเกิดว่าเขาเคาะอีมัน
ว้าว อย่า งูเหลือมคาราเมล
ดูอันนี้มีของอย่างเยอะ
โอ้ยน้อง
มันเหมือนเอเจขี้แต่งมันเลย
ๆน้องๆดูนี่
อันนี้งูเหลือม tiger caramel
งูเหลือม tiger caramel นะครับ สีเขาเหมือนคาราเมลแน่นอนเลย
ดูงูเหลือมคาราเมล
อุ้ยกลัวไปกินพี่เพชรได้เลยนะเนี่ย ถ้าพี่เพชรเข้าไปอ่ะ
อุ้ย
งูเขียว งูเขียวหรือเปล่า
น่ารัก
เออปัจจัยงู อันนี้กิ้งก่า ไปไปไป
เพียดากอน
คนดูมันน่ารัก
ครับน้องๆ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงอุโมงค์ปลาแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นปลาน้ำจืดนะเนี่ย โห
ว่าดูว่าดูว่า
ตัวใหญ่
มันทำอะไรอ่ะดูนี่สิ
ตัวใหญ่มากเลย น้องดูปลาขาวดำ
มันกินไดนาโมไปทั้งตัวแล้ว
สบายเลยวับเดียววับ กินเลยนะโม มีสองตัวหรือเปล่า
เฮ้ยปลาฉลาม
น้องๆเขามีสองตัวนะ
แต่ปลาฉลามไม่มี โอ้ปลาฉลาม
ปลากระเบน
ไม่ใช่
อันนี้ปลากระเบน
เท่านั้น
อันนั้นปลากดหรือเปล่า อันนั้นน่ะ อันนี้ปลากระเบนนั้นปลากด
ปลาปลากระเบนปลากระเบน
ฝั่งนี้
กระเบนปลากระเบน
นี่ครับ ปลาเปคูเผือก ปลาเปคู
แม่บอกว่าแม่จะแม่จะ
นี่นี่ปลาชะโดข้างใน
ไหน
นี่ชะโดไทย
ฉีดโรแน่เนี่ย
นี่ นี่ดูน้องไดน้องไดเขาชอบปลาชะโดครับ
ว้าย นี่ไง
ว้าว
นี่ตรงนี้เป็นอุโมงค์นะน้องๆปลาอยู่บนหัวเลย
อ้าว ฉลามอยู่ไหน ดู
น้องๆนี่เป็นอุโมงค์อันนี้ปลากระโห้แน่นอนเลย
อุ้ย
นี่
อยากเห็นฉลาม แม่ดู
อันนี้ปลาอะไรอันนี้ปลาเปคู เห็นหรือเปล่า
แม่ลูกเห็นหน้ามัน
น้องๆอันนี้เป็นตู้ปลาหลากสีนะครับโอ้โห
แม่แม่ดูแม่
เต็มเลยครับน้องๆดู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 
ดู ดูเหมือนเหมือนกันก็เหมือนกัน
เอ้า น้องได้ไปชกมันทำไมอ่ะ
ไอโมอยากเข้าเลย นั่งได้เลย
เอาลุกขึ้นมาสกปรกครับ ไป น่าจะครบแล้วน้องๆไปเราจะออกกันไปแล้วครับ
พ่อไปเล่นสวนน้ำได้ไหม
เฮ้ยปลาช่อนอเมซอน นี่ไงยังไม่หมดนี่ปลาช่อนอเมซอนครับน้องๆ
ไม่โม ไม่โมดูนะ
ปลาสวายเผือก
อยากให้อาหารมา
อาหารเอออาหาร ปลาช่อน เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลาช่อนอเมซอนกันนะน้องๆดู ว้าว อ่าน้องๆ ตอนนี้เอาให้ให้ทีละคนนะทีละคน เอาทีละคนทีละคนเอาน้องไดว้าว โอ้โห โอ้กัดแรงมากเลย เอาหมดแล้วเหรอเอาเหลือของแม่ฝน เอาน้องไดกลัวน้องๆเอาตาพี่เพชร โอ้ย โอ้ อันนี้เราออกจากอุโมงค์ปลานะครับนี่พอเราออกมาปุ๊บเราก็จะมาเจอกับนี่นะ มีนกเต็มเลยนะฝั่งนู้นน่ะ นกเยอะเลยเด็กๆอยู่ข้างหน้านะครับอยู่กับแม่ฝน นู่น นี่มีแต่นกทั้งนั้นเลย นี่ อุ้ยมีกบด้วยน้องๆเห็นกบหรือเปล่า กบอบอบ
คุณพ่อ
นู่น
คุณพ่อ
ครับ
นั่นไง นั่น
เออพ่อเห็นแล้วไป
ตัวน้อยค่ะ
ไปเร็ว
ตัวใหญ่จะกลายเป็นกินใหญ่
โอ้โหเต่าเต็มเลย เพียบเลย มีแต่เต่าทั้งนั้นเลยเต่าแก้มแดงครับน้องๆ
แต่ไม่เอา
ไปแม่ฝน ตอนนี้กำลังให้อาหารกวางกันนะครับ เอาให้ดีๆครับ อย่าแกล้งให้เลยพี่เพชร เอาฮื้อเลย เอาฮื้อน้องกวางดีๆกัน เอากล้วยฮื้อตัวกันลูก
มีคนไหมเนี่ย
เอาน้องดายยื่นให้เลยปล่อย เออ เก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
เอาแย่ให้กวางก่อน เอาแย่ให้กวางก่อน เสียบกล้วย เสียบกล้วย เออ ปล่อยเลย ให้เลยครับ
สงสารค่ะ
เอาให้เลย ให้เลย ดูแม่ฝนเอาหญ้าให้กวาง
แม่ไม่แบ่งเลยในมือ
เอาแม่ไม่แบ่งอีกละ เอาแบ่งกัน แบ่งกัน แบ่งกัน แบ่งกันครับ แบ่งกัน
โอ้ยต้องอ่ะ
แบ่งกัน แบ่งกัน อ้าว เอาแบ่งกัน น้องไดรีบให้เลยครับ
เดี๋ยวจะเอาเป็นชิ้นๆแล้วแบ่งกัน
อ๋อ แบ่งกันเหรอ โอ้จะฉีกอะไรขนาดนั้นหนู
จะให้มันลูกกินไง
เอาให้ดีๆ ให้ดีๆ
อ่ะลูกมาแบ่ง
โอเค โซนสุดท้ายแล้วครับ อันนี้อยู่ชั้นบนนะ
มันแหละ
พวกนี้น่าจะเป็นนกนะครับ อันนี้เหลือพี่เพชรคนเดียวละ น้องไดลงไปหาแม่ละ
พ่อดูไข่มันสิ
เฮ้ย นี่นกกระทาหรือเปล่า
พ่อดูไข่มัน
เออ พ่อเห็นแล้ว
น่ารัก
โซนสุดท้ายครับ โซนนกอยู่ข้างบน ไหนไหนไหน โอ้โห นี่อยู่ข้างบนเต็มเลยครับพี่เพชร
ปากแดงแก้มส้ม
โอ้ย
อยากให้เรา
นี่นี่ เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้แล้วเราก็ไปดูฝั่งนู้น นี่นกขาว นกเอี้ยงบาหลี นกเอี้ยงบาหลีดูหน้ามันนะ ดูหน้ามัน นกหงส์โยก นกหงส์โยกครับ นี่นกหงส์โยกนะ
หมดแล้ว
อันนี้นกเลิฟเบิร์ดนะครับ อ้าว โอ้นี่ปากสวยมากเลยน้องๆดู
ต้องไปหาแม่ก่อนนะ
โอเค ไป เดี๋ยวพ่อเบ้นไปหาแม่ฝนก่อนนะครับ